สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนรับสกินฟรีจากกิจกรรมเพื่อนซี้ตีป้อมกันนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้รับยังไง เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ถ้าสมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้คุณกดไปที่คำว่าสกินฟรีนะครับ กดไปแบบนี้เลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ กดไปเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้กดกดไปที่คำว่าเปิดบันทึกนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมรับสกินฟรีนะ แล้วกดยอมรับไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นแบบว่าสรุปผลต่างๆมากมายนะครับ ว่าคุณมีฮีโร่ทั้งหมดกี่ตัว เล่นไปทั้งหมดกี่ครั้ง อะไรอย่างเงี้ยครับ มีกี่สกินอะไรเงี้ย แล้วกดหน้าต่อไปครับ ก็จะมีสกินบอกต่างๆ พวกข้อมูลต่างๆนะครับ บอกก็กดต่อไปนะ แล้วกดต่อไปครับ นี่มันก็จะสรุปผลต่างๆมานะครับว่า ฮีโร่ที่ใช้มากที่สุดคืออะไร ฮีโร่ที่อัตราการชนะมากที่สุด สกินที่ใช้มากที่สุด สกินที่มีอัตราชนะมากที่สุดนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาบอกหมดเลยนะครับ เนี่ยเสร็จปุ๊บมันก็จะมีกล่องข้อความเข้าครับ ป้าเพื่อนแท้ ROV นะครับ อันนี้คือ เราได้แล้วนะ อันนี้ก็คือเราได้เราได้กล่องแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ เราก็ไม่รู้นะครับว่าของในกล่องคืออะไร เราต้องไปเปิดนะครับ เสร็จแล้วกดกลับไปเลยครับ แล้วก็ไปที่กล่องข้อความครับ เนี่ยของมันจะเข้ามาในกล่องรางวัลนะครับ ยังไงก็อย่าลืม เช็คกล่องรางวัลด้วยนะครับ ว่ากล่องรางวัลนะครับว่างหรือเปล่านะครับ หรือว่ากล่องข้อความเต็มหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วกดรับ ครับ แล้วก็ไปเปิดกันเลย ไปที่คลังครับ แล้วกดเปิด เอา เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วนะครับ แล้วกดเปิดเลย หนึ่งสองสาม ได้ skin ไหนครับ หนึ่งสองสาม ขอเป็น skin legend ไป legend ไป let's go let's go legend skin ไหนก็ได้ครับ โอ้โห skin ตีมี่ ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ เพราะว่าไม่เคยได้ skin นี้มาก่อนนะครับ ถ้าใครได้ skin ไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ สวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายนะครับ